สวัสดีค่ะ แม่กิ่งมาอัปเดตน้องบุญหลายนะคะ วันนี้เอ่อคุณหมอมีโทรมาให้แม่กิ่งไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าวันนี้ช่วงเย็นคุณหมอจะเอาน้องไปผ่าตัดแล้วค่ะ เอาบุญหลายไปผ่าตัดแล้วแม่กิ่งก็เลยได้ไปที่โรงพยาบาล ก็เลยได้ถ่ายคลิปน้องของวันนี้ให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นค่ะ ก็วันนี้ก็เคลียร์เคลียร์มัดจำไปอีก สามหมื่น นะคะ เคลียร์มัดจำเกี่ยวกับเรื่องผ่าตัดของน้องเนาะ วันนี้ก็จ่ายไปที่โรงพยาบาลอีก สามหมื่น ค่ะ ก็ตอนนี้ก็บุญหลายของเราก็ค่าใช้จ่าย ตอนนี้ผ่านไปแล้วก็ประมาณเอ่อ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วค่ะ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วเนาะ อันนี้คือยังไม่รวมกับที่ที่น้องยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ก่อนที่จะผ่าตัดนะคะ อันนั้นอีกประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ อันนั้นแม่กิ่งยังไม่ได้เคลียร์ แล้วก็ท่านใดที่เมตตาบุญหลายก็ยังสนับสนุนมาได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่น้องอยู่ผ่าตัดออกมาแล้วน้องก็ต้องอยู่โรงพยาบาลต่อค่ะ แต่ตอนนี้คืนนี้แม่กิ่งก็จะพยายามลุ้นแล้วก็ภาวนาค่ะ ภาวนาขอให้น้องผ่าตัดทุกอย่างปลอดภัยค่ะ ก็ยังไงก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ช่วยกันภาวนาให้น้องบุญหลายปลอดภัยด้วยนะคะ ช่วยกันภาวนาให้น้องปลอดภัยเนาะ เพราะว่าน้องอุตส่าห์สู้มา แล้วก็พวกเราพ่อพ่อแม่ทุกท่านก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือน้องให้น้องได้มีโอกาสได้ผ่าตัดค่ะ แม่กิ่งก็หวังว่าน้องจะสู้นะคะ หวังว่าน้องจะสู้ สู้ไหมลูก ฮะ บุญหลายสู้ไหม บุญหลายต้องสู้นะลูกนะ หนูรู้ไหมพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเหลือหนูมาเยอะแยะเลย ตอนนี้กำลังเงินที่พ่อพ่อแม่ทุกท่านช่วยเหลือแม่กิ่งมาก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ หลังจากที่แม่กิ่งได้จ่ายก้อนนี้ไปเนาะ ยังไงก็ยังเมตตาน้องมาได้อีกนะคะ ยังเมตตาน้องมาได้อีก แล้วก็คุณหมอก็บอกแม่กิ่งมาว่าเกี่ยวกับเรื่องเอ่อระบบประสาทของน้องสมองของน้องก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าแต่ว่าแม่แต่ว่าดูเหมือนกับว่าน้องจะซึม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 แม่กิ่งไม่แน่ใจว่าที่ซึมซึมของน้องเนี่ย คือน้องนั่งนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนานหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็หวังว่าน้องจะปลอดภัยค่ะ หวังว่าน้องจะปลอดภัย อันนี้คือน้องมียืน มีมีลุกเดินไปขยับจะไปนั่งอีกมุมนึงนะคะ น้องก็คงน้องก็ยังอยู่ในห้องตู้ออกซิเจนอยู่นะคะ ตู้ออกซิเจนอยู่เนาะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่จะเมตตาน้องต่อไปอีกเนาะ หลังจากที่น้องผ่าตัดมา แต่อย่างน้อยเราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันทำให้น้องได้มีโอกาสได้ผ่าตัดแล้วค่ะ และทีนี้หลังจากผ่าตัดมาก็ต้องมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลต่ออีก ก็ยังไม่รู้ว่าจะกี่วันกี่อาทิตย์ค่ะ ส่วนบุญมีของเราเนี่ยค่ะ บุญมีของเราก็ กินเก่งนะคะ กินเก่งมากๆเดี๋ยวนี้ บุญมีก็ได้ก็ได้เป็นสะพานบุญครับ เป็นสะพานบุญบอกให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ทราบข่าวคราวของบุญหลายครับ แล้วก็น้องๆตระกูลทองด้วยครับ ใช่ไหมลูก ตัวกลมบล็อกนะคะ บุญมี แล้วก็คนสวยสตูลของเราค่ะเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเจอตัวอะไรไม่หลับไม่นอน เดินงุ่นง่านงุ่นง่านวนไปทั่วเลยนะคะ เดินหมุนวนไปทั่วเลย แม่กิ่งออกไปข้างนอกก็จะซื้อไผ่มาให้อีกค่ะ ซื้อไผ่มาให้อีกเนาะ ซื้อมาให้รอบนี้กินเหลือนะคะ กินเหลือ อาจจะเพิ่งกินไปไม่ไม่นานก็เลยไม่โหยมากค่ะ น่าจะเจอจิ้งจกค่ะ คิดว่าน่าจะเจอจิ้งจก นางวนไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ เดินวนไปวนมา ชตูนน้อยของเรา อันนี้ก็กลมบล็อกขึ้นทุกวันเช่นกันนะคะ และส่วนพี่ๆก็เริ่มประจำที่กันนะคะ พี่ๆพากันรู้สึกจ้าจะเริ่มง่วงนอนกันแล้วนะคะ ทองพูน จากตอนแรกนี่วิ่งเล่นกันสนุกคึกคักมากเลยนะคะ ทองพูน ทองทวี แล้วก็ทองมณีเนาะ ส่วนทองมณีนี่ค่ะ หลับแล้วทองมณีของเรา แล้วก็ทองทวีก็กำลังจะเริ่มนอนเหมือนกันค่ะ สามพี่น้องเขา ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่นอนนี่คือ แบบว่าบ้านแทบครอบของต้องระวังมากๆเลยนะคะ ข้าวของจะพังหมดเลยค่ะ เพราะสามคนนี้ เขาจับกลุ่มพี่น้องเขารวมกันนี่เล่นสนุกมากเลยนะคะ จากที่หิ้งพระกลายเป็นหิ้งแมวแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้ไม่ใช่หิ้งพระแล้วเป็นหิ้งแมวละใช่ไหมบุญมี ใช่ไหมลูก เอ้ย น้องๆซนบุญมีไม่ได้นอนเลยเหรอลูก ฮะ น้องๆซนบุญมีไม่ได้นอนเลยครับ อันนี้แม่ทองมานะคะ แม่ทองมาก็เข้ามาเหมือนกัน งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองแล้วก็เมตตาบุญหลายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้เมตตาบุญหลายช่วยสนับสนุนมาทำให้น้องได้มีโอกาสได้ผ่าตัดค่ะ แล้วเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไป ขอบคุณค่ะ